สัมผัสความรู้สึก ที่มีชีวิต สัมผัสความรู้สึกที่มี มีสติปัญญาไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกแต่เป็นความรู้สึกที่มีสติปัญญา สัมผัสจิต สัมผัสจิต ที่จิตมีความปราณีต มีความแจ่มใสมีความเบิกบาน แท้จริงแล้วชีวิตของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ชีวิตของพวกเราทุกคนต้องปฏิบัติ ปฏิบัติอะไรปฏิบัติจิตไง ไม่ให้จิตอยู่ในแดนลบไม่ให้จิตอยู่ ในสภาวะของการ กดดัน หรือในสภาวะของความรู้สึก ที่มันไม่พึงประสงค์ที่มันไม่ดีที่มันทำให้เรารู้สึกว้าวุ่น ที่ทำให้ใจของเรามันมันเศร้าหมอง ซึ่งมันมีผลกับชีวิตของเราตั้งแต่การใช้ชีวิตตั้งแต่การทำมาหากินตั้งแต่การ อะไร ตั้งแต่การมีชีวิตในแต่ละวันที่เราเรียกว่าชีวิตประจำวันถ้าชีวิตของเราแต่วันประจำวันเต็มไปด้วยความคิดที่มันกดดันมาก ถ้าชีวิตของเราแต่ละวันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มันทำให้เราไม่มีความสุขหรือทำให้เรามีแต่ความทุกข์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชีวิตของเรามันไม่เป็น อย่างที่มันมันปรารถนา ก็ต้องถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น จะโทษ สิ่งแวดล้อมจะโทษโลกใบนี้หรือโทษเจ้านายจ้างเรา โทษบริษัทที่เราไปทำงานโทษพ่อแม่เรา นะหรือว่าโทษตัวเราเอง หรือว่าจะทำยังไงถ้าเราไม่โทษใครเลย ไม่โทษใครเลยแต่ยอมรับความจริงและเข้าใจชีวิต ดังนั้นตอนนี้ที่เรากำลังจูนกระแสจิตพิเศษอยู่เพื่อเชื่อมสัญญาณให้กับพวกเราทุกคนในการเข้าถึง ประสบการณ์แห่งความเป็นมนุษย์ สิ่งที่อยากจะบอกพวกเราคือว่า สิ่งที่อยากจะบอกพวกเราทุกคนก็คือว่าเวลาที่แท้จริงของชีวิตคือวันนี้นาทีนี้เดี๋ยวนี้ ลมหายใจนี้ ไม่ใช่เวลาในวันพรุ่งนี้ไม่ไม่ใช่ในเวลาในชั่วโมงหน้าหรือสามโมงสี่โมงเย็นวันนี้ เวลาแท้ๆคือ now now แปลว่าอะไร now แปลว่า ปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะนี้ความรู้สึกที่สุดยอดมันเกิดที่ตรงนี้ความรู้สึกที่เป็นชีวิตมันเกิดที่ตรงนี้ความรู้สึกของความมีอยู่มันอยู่ตรงนี้